สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุธรรมในรายการธรรมะสอนกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับ ท่านผู้ชมครับ ได้ยินข่าวเรื่องของพระพลไหมฮะจริงๆประเด็นของพระพลเนี่ยจริงๆเนี่ยประชาชนเนี่ยรู้กันนะสำหรับเรื่องของข่าวสารแต่ว่าผมมีประเด็นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเอถ้าสมมุติว่าถ้า เอ ไอ มันสามารถที่จะทำหน้านู่นนี่นั่นได้ทำคลิปเสียงได้นู่นนี่นั่นโอ้โหอย่างนี้พระดีๆนะหลายรูปไปเหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้เข้าข้างกับตัวของพระพลนะเพราะว่าตอนนี้คดีมันก็ยังยังคืบคืบคืบคลานกันอยู่นะครับในสำหรับตรงนี้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยแหมถ้าเทคโนโลยีเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยการกลั่นแกล้งเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าเลยเถิดแล้วทีนี้ทางรัฐเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าแนวทางที่จะป้องกันอะไรยังไงแล้วแต่แต่ยังไงก็แล้วแต่นะในการป้องกันสำหรับในเรื่องพื้นฐานจริงๆก็คือเรื่องของจิตใจนะครับนะวันนี้มานั่งคุยกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพรจ้ะ
ครับเพราะจริงๆนะถ้าสมมติถ้าเป็นลักษณะแบบนี้อย่างนี้นะผมก็ไม่เข้าข้างพระพลนะฮะหลวงพ่ออย่างนี้โอ้โหพระดีๆเนี่ยไปหมดเหมือนกันนะฮะ
ก็หลวงพ่อพุทธทาสพูดไว้ไม่ผิดเลย ต่อไปโลกจะวิวัฒนาการทางเทคโนโลยี
ฮะ
ซึ่งนำไปสู่ความวินาศนาการทางศีลธรรม ถ้าใช้ อาร์ เอ มา ใช้ในทางที่ ตลบตะแลงกันหลอกลวงกันใส่ร้ายกันนี่โอ้โห โลกจะเจ็บปวดกว่านี้เยอะเลย
ครับหลวงพ่ออืม ในขณะเดียวกันเนี่ยอย่างอ้าวคดีของพระพลเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าล่อแหลมเหมือนกันในในในเท่าที่เห็นคดีในขณะนี้นะฮะหลวงพ่อแต่ขณะเดียวกันโอ้โหพลังศรัทธาเยอะเหมือนกันนะหลวงพ่อ
มีคนป้องป้องพระพลเยอะ ใกล้ๆกับลุงพล
ครับหลวงพ่อ เออแล้วก็อย่างนี้เนี่ยโอ้โห เขาเองเนี่ยก็คือใช้อารมณ์ในการปกป้องหรือยังไงครับหลวงพ่อหรือว่าใช้ความชอบใช้ความแต่ว่าไอ้เรื่องของคดีเรื่องอะไรอย่างนี้มัน
แต่ก็ยอมรับแล้วเนี่ยว่าเป็นอาบัติแค่สังฆาทิเศษ เพราะพูดจาเกี้ยวมีความกำหนัดแล้วพูดจาเกี้ยวสีกาเนี่ย ก็โดนอาบัติสังฆาทิเศษ ต้องไปอยู่กรรม
ครับ
อยู่ปริวาสกรรมถึงจะพ้นแต่ยังไม่ต้องสึก
ยังไม่ต้องสึกใช่ไหมหลวงพ่อ
ยังไม่ขาด
อ๋อครับครับหลวงพ่อแต่นี่ก็เรียกว่าเป็นคดีบอดหรือหรือว่าเออผู้หญิงนี่ถ้าสมมุติว่าเขาโดนจริงๆขึ้นมาอย่างเงี้ยครับหลวงพ่ออย่างเงี้ยเออคดีนี่มันก็โหมันก็จะเขาเรียกว่าพลิกเลยนะหลวงพ่อ
ถ้าจริงก็เป็นเรื่องนารีพิฆาตไป
อืมครับครับ
ถ้าพิฆาตแต่ถ้า
ครับ
ถ้าเป็นเกิดมันเป็นเรื่อง อะไรอ่ะ มันยังไม่ชัดเจนจริงๆว่า ได้กระทำอะไรลงไป ผู้หญิงเนี่ยชี้จุดตำหนิ
ครับ
ตำหนิตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นแต่เปิดให้ดูไม่มี มันก็เรียกว่า
<laughs> อ๋อ
ไม่รู้มโนยังไง
ครับหลวงพ่ออืมอืม อืมแต่ว่าแหมแหม
แต่ถ้าเปิดไปเจอเป๊ะเป๊ะเป๊ะ จุดไฟจุดนั้นจุดนี้ ตามที่กล่าว
ครับ
ไม่ต้องพูดเลย
ครับหลวงพ่อ
ไม่ต้องพูดเลย
อืม แหม <laughs> ตัวเองก็ไปอุตริไปเล่นกามอยู่ตรงที่ว่าตรงพญานาคด้วยนะ <laughs> แม่จริงๆเลยเออข่าว
ไม่ไม่อายไม่เกรงพญานาคพ่นพิษเลย
<laughs> ครับหลวงพ่อครับแล้วอย่างนี้นะครับหลวงพ่อฮะพระที่อุตริในขณะนี้โอ้โหเยอะจริงๆฮะในปัจจุบันนี้ครับหลวงพ่ออ่าฮะ อย่างอย่างที่ตอนนี้เนี่ยเอาเอาขอยกอาจารย์เบียร์หน่อยนะฮะที่บอกว่าเอ่อยกคำคำพูดเขาของเขาหน่อยก็คือว่าณปัจจุบันเนี่ยสังคมสามก็ทำให้พระเนี่ยเสื่อม เยอะเลย
เออมันไปเข้าทางอาจารย์เบียร์ซะเยอะ
อืม
แค่ตอนเนี้ย วัตถุดิบที่มันเกิดเป็นข่าวข่าวเนี่ย
อ่า
มันไปส่งผลให้
อืม
อาจารย์เบียร์มีลูกลูกแน่นลูกน้ำหนัก
ครับ
ลูกจริงอะไรขึ้นมา
ครับ
ตามที่กล่าว
อืม
ก็เลยกลายเป็นเรื่อง
อืม
ปัง
ปัง
อาจารย์เบียร์ปัง
ครับหลวงพ่อ <laughs> ปัง <laughs> เออแต่ขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโอ้เอ่อทางการหรือว่าทางเขาเรียกว่าประชาชนก็เล่นจ้องพระที่ไม่ดีกันเยอะนะ
ตอนนี้ก็เอามากขึ้นตอนนี้มันมีคำว่า
มากขึ้น
ชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์เนี่ย ชักจะไม่เอาแหละ
อืม
สมัยก่อนชอบพูดคำนี้
ครับหลวงพ่อ
ชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์
อืม
เราอย่าไปนั่นเลย
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้
อืม
ชั่วไม่ <laughs> ชั่วไม่มีดี พวกเราไล่กันเต็มที่
ครับหลวงพ่ออืม
ไล่กันเต็มที่
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเห็นพระหลายรูปเหมือนกัน เล่นเก็บโอ่งเก็บอ่างน้ำมนต์ <laughs> เข้าวัดหมดแล้วตอนนี้ <laughs> เออครับหลวงพ่อ
ไม่ทำอะไรประเจิดประเจ้อแล้ว
ไม่เจอมาเจอแล้วเออ
มีมีความละอายกระมิดกระเมียน
ก็ ครับหลวงพ่ออืม
ไม่กล้าชงชัง
ครับอืมแม่ ถ้าพูดถึงเรื่องของอ่ามีอาจารย์เบียร์แล้วก็ต้องมีคุณอนันตชัย เออ <laughs> เออ
ตอนนี้คนอยากให้จัดที่วัดสวนแก้ว
ครับหลวงพ่อ
อาจารย์เบียร์กับอนันตชัยมาพบมาตีดีกันใหม่
ฮะ
แต่อาตมาไม่รับแล้วตอนนี้
<laughs>
ขอเจริญอุเบกขาธรรม
อ่ะ
ขอวางเฉยกับเรื่องนี้ก่อน
ครับหลวงพ่อ
ให้เขาสู้กันไปทำกันไป
อืม ครับหลวงพ่อ
แต่ยังไงจิตใจลึกๆก็ยังอยากอ้อนวอนว่าทั้งสองมาช่วยกัน
อืมจริง
ขับเคลื่อนพระศาสนา
จริง
ดีกันดีกันดีกว่าด่ากัน
อืมอืมครับหลวงพ่อผมก็ไม่ไม่อยากไม่อยากจะอ้างเรื่องของอารมณ์อะไรต่างๆนะฮะหลวงพ่อแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะถ้าทั้งสองฝ่ายช่วยกันเนี่ยผมว่าโหมีอะไรที่จะผลักดันอะไรสามารถที่วงการพุทธศาสนาเยอะเลย
ใช่ แต่ตอนนี้ลำบากแทน นึกสงสารแทนอนันตชัยว่า ไอ้กระสุน
ฮะ
กระสุนฝ่ายจันเบียร์นี่ยิงไม่รู้กี่ชุด
จริง
ยิงถล่มไปชุดหลายชุด
<laughs> เออ
เห็นมีคนมาเล่าให้ฟังว่า หลายโดนหลายดอกอะ
ครับหลวงพ่ออืมผมไม่รู้ว่างานนี้เนี่ยค่อยๆเงียบ
โดนหลาย
หายไป <laughs> หรือว่าจะกระพือ
แต่ระยะคงระยะนาน ถ้าทั้งสองฝ่ายหยุดแค่นี้
ครับ อืมอืม
คดีก็ว่ากันไปแต่ว่าจะไม่มีพูด
ครับ
ใส่ร้ายป้ายสีอะไรกันเพิ่มมากขึ้น
ครับ
เดี๋ยวจบ
ครับหลวงพ่ออืมเพราะมันจะเลยเถิดครับหลวงพ่อครับไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหมิ่นอ่าอ่าองค์พระสังฆราชด้วยแล้วก็เป็นการหมิ่นของเอ่อหนึ่งหนึ่งสองอีกต่างหากโอ้โหทีนี้เนี่ยมันก็เลยยาวเลยทีนี้
เรื่องนี้ก็จบ ยังไงก็ขอให้ทั้งสองฝ่าย
อืม
คืนดีกันให้ได้ ได้เร็วๆศาสนาอื่นจะได้ไม่นั่งหัวเราะเรา
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้ศาสนาอื่นก็นั่งหัวเราะแล้ว
จริงจริงจริง
ไม่ต้องออกแรงมากแล้ว
ครับหลวงพ่อนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของวงการพุทธศาสนาเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกได้ว่ามีการกวาดล้างเยอะมาก อ่าฮะโดยเฉพาะในเรื่องของพระที่อุตริอย่างเงี้ยครับหลวงพ่อฮะแล้วก็เรื่องของการปลุกเสกในวัดเนี่ยเห็นไหมหลวงพ่อตอนนี้ค่อยๆหาย <laughs> ไม่เงียบไม่เงียบ
เมียนก็มี ที่ให้เช่าให้อะไรใกล้ๆโบสถ์หรือในโบสถ์อะไรเนี่ยตอนนี้เก็บกันเยอะ
เก็บเยอะเลยหลวงพ่ออ่าฮะอันนี้ก็เพราะว่าเป็นกระแสของอาจารย์เบฟีเวอร์เลย
มีส่วนมีส่วน
ครับหลวงพ่อฮะเพราะว่าทำให้เขาเรียกว่าทาง
มีส่วน
สำนักพุทธเองเนี่ยเขาเรียกว่าเริ่มเริ่มที่จะ
เริ่มขยับตัว
ขยับตัวแล้วเออไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเล่นหรือเปล่า
เดี๋ยวก็จะมีคำนี้ลอยมา ทำอะไรกันอยู่
<laughs> ครับหลวงพ่อฮะอืมเพราะอย่างนี้ครับหลวงพ่อครับนะฮะอย่าง อย่างของอาจารย์เบียร์เขาเรียกว่าเป็นนักปฏิวัติหรือเปล่าหลวงพ่อเรื่องความเชื่อความคิดอย่างเงี้ยหลวงพ่อ
เขาก็ต้องศึกษาและปฏิบัติในระดับหนึ่ง
อืม
ถ้ามิฉะนั้นจะไม่มีคำพูดอะไรที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ออกมาบ้าง
อืม
ถึงแม้จะมีเรื่องเกินเลยไปบ้าง
ครับหลวงพ่อ
แต่ก็มีหลักมีเกณฑ์ออกมาให้สะดุดใจอะ
ครับหลวงพ่อ
ว่านี่ไม่ใช่คำสอนนี่ นี่นี่ไม่ใช่เรื่องของพระสงฆ์ที่ต้อง มานั่ง สร้างความเชื่องมงายอะไร
ครับหลวงพ่อ
ตรงนี้มันก็มีส่วน
อืมแต่การลบล้างในเรื่องของความเชื่อนี่มันก็มันก็ยากยากหลวงพ่อครับว่าอาจารย์เบียร์ก็เลยโดนเล่นหนักพอสมควรในขณะนี้นะครับหลวงพ่อ
ยากยากยาก ไอ้ประโยคเนี่ยสำคัญมาก ศพหมาที่ไม่เน่า
โอ้โห
<laughs> ถ้าไปไหว้เพราะไม่เน่าไหว้เพราะความไม่เน่า กับไหว้เพราะ เออรู้คุณ อย่างพุทธคุณเนี่ย
อืม
พระมหากรุณาคุณพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณ ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ต้องไหว้เพราะความบริสุทธิ์ใครๆก็ส่งเสริมเชิดชู
ครับ ครับหลวงพ่อ
ความมีปัญญาใครก็ส่งเสริมเชิดชู มีความกรุณาอยู่ในใจก็มีคนส่งเสริมเชิดชู แต่ว่า นั่นแหละ ไปไหว้เชิดชูเอาตอนตายแล้วนี่ ก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่
ครับหลวงพ่อ
หาทางหลวงพ่อพุทธทาสถึงบอกว่า ทำดีจนไหว้ตัวเองได้ดีที่สุด
ครับ
ยกมือไหว้ตัวเองในความดีของตัวเองนี่
หูดีจังเลย
สุดยอด
ครับหลวงพ่ออืม
มัวไปดีกับคนอื่น ดีที่อื่นแล้วก็ต้องไปไหว้ที่อื่น แต่จะดีที่ตัวเราแล้วยกมือไหว้ตัวเองได้ หลวงพ่อบอกสุดยอด
อุ้ยขนลุกเลยอ่าฮะก็คือการยกย่องความดีของตัวเอง
เออตัวเอง
อ่าฮะ
เดชะบุญนะที่เรารอดจากความชั่วมาได้
ครับ
และมาอยู่ฝ่ายความดีได้อย่างถูกต้อง และภูมิใจ ดีใจจนยกมือไหว้ตัวเองเนี่ยท่านบอกว่าสุดยอด
โหดีจังเลยเออขนลุกเลยหลวงพ่อ กลับมาฮะที่วัดสวนแก้วครับหลวงพ่อครับฮะวันนี้เนี่ยนอกจากโอ้ยนี่ <laughs> อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่มะเฟืองเวอร์เออ
มะเฟืองหวาน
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 เออมีมะเฟืองหวานด้วยเหรอพ่อ
นี่มีเฟืองหวานแต่เวลาจะทานมะเฟืองเนี่ยนะ
ฮะ
คนเป็นก็จะรู้ก็จะกรีดไอ้สันแข็งเนี่ย
ครับ
สันแข็งนี้ออก แล้วเหลือตรงนั้นจะทานอร่อย
โอ
ถ้าทานทั้งสันแข็งเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะเหนียว
้ ครับหลวงพ่อ
ต้องมีดฝานออก
ครับ
แล้วก็ซอยเป็นชิ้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 น ถ้ามีพริกเกลือหน่อยก็ ต่อยอด
อืมอันนี้เป็นผลผลิตที่ที่วัดสวนแก้วเหรอ
ที่วัดเลย ที่วัดเลย
ครับหลวงพ่อ
ที่วัดปลูกเยอะมาก
ครับเออเออไหนที่ที่ที่ต่างจังหวัดหรือที่ที่นี่ที่นี่เหรอ
ที่นี่เลยที่นี่ที่นี่
โอ้ครับหลวงพ่อฮะเออเพราะไม่ค่อยเห็นอย่างเงี้ยฮะหลวงพ่อเพิ่งออกหรือไงหลวงพ่อหรือไง
ออกมาสามสี่ปีแล้ว
ฮะ
ออกมาสามสี่ปีแล้ว
แล้วก็ออกไปจำหน่ายออกให้คนเข้ามาซื้อ
จะ แจกมั่งอะไรมั่ง
ครับหลวงพ่อ
แต่ส่วนใหญ่ไปแจกตอนบิณฑบาต
อ๋อฮะเอาแล้วส้มล่ะฮะ
แต่บางคนทานไม่เป็นก็มี
ครับหลวงพ่อ
ไอ้ส้มโอนี่ไม่ต้องห่วงเลย
อ่าที่อันนี้สองที่นี่
ตอนนี้โอ้คนชอบมาก
ฮะ
ว่าซื้อที่นี่แล้วมันอร่อย
โอ้
มันอร่อย
ครับ
ขาวน้ำผึ้งนี่มันอร่อย
หวานเนี่ยหลวงพ่อ
ใช่มันมีอมเปรี้ยวนิดๆส้มโอนะถ้าหวานแต่ทีเดียวเนี่ยไม่อร่อย
อ๋อ ครับหลวงพ่อ
มันต้องอมเปรี้ยวอมหวาน
ฮะ <laughs> ครับหลวงพ่อ
ผู้หญิงก็จะชอบ
อันนี้หลวงพ่อสงเคราะห์ชาวบ้านหรือว่าจะเป็นของที่นี่ฮะหลวงพ่อ
ไอ้นี่พอเอิญงานวันเด็ก
ส้ม
ไปตลาดไทยกับสี่มุมเมือง
ฮะ
ให้มาเยอะมาก
ฮะ
แจกก็ไม่หมด
ฮะ ครับ
ตอนนี้ใครมานะจะได้หิ้วพวกนี้กลับบ้าน
อ๋อสาธุ
ผลไม้รากไม้ จากนี้ไปนะ เข้าเดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาหกเจ็ดเดือนเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
จะเป็นเดือนที่ ผลไม้เต็มสะพรั่ง
อุ้ยอย่างนั้นเลย
ใช่มะปรางก็ตอนนี้เริ่มจะเป็นเม็ด
ครับ
เขาเรียกตากุ้ง
ฮะ
เป็นลูกตากุ้งเนี่ย
ครับหลวงพ่อ อืมเป็นเพราะอากาศมันดีด้วย
ปีนี้อากาศมันดีแล้วมันหนาวนาน
ครับหลวงพ่อ
ไอ้ที่ไม่ออกทำท่าเดี๋ยวเรานึกว่าไม่ออกโอ้ยหมดหนาวแล้วมันคงไม่ออก
ครับ
ปรากฏมันหนาวต่ออีก ตอนนี้มันปริมปริมออกมามะม่วง ชอบพลืดเลย
ฮะ
ยังดูที่เห็นเห็นข้างหน้าข้างหน้านี่ เต็มพรั่งเลย
ครับหลวงพ่ออืมอ่าแล้วทีนี้โครงการของหลวงพ่อเนี่ยนอกจากเรื่องของผลผลิตเรื่องของการเกษตรแล้วอ่าตอนนี้เนี่ยหลวงพ่อก็ยังมีอ่าโครงการอื่นๆอีก
โครงการบ้านพักผู้สูงอายุ ที่เป็นระดับ วี ไอ พี หน่อยนะ
ครับหลวงพ่อ
ก็คือว่าที่ทั่วไปอยู่ไม่ต้องจ่ายตังค์
ฮะฮะ
แต่นี่เราสร้างใหม่เฉพาะเลยคนละหลังละหลัง
อุ้ยดีจังเลย
แล้วยังเว้นช่องปลูกต้นไม้ประดับให้อีก
ฮะ
ก็ต้องมาทีแรกต้องจ่ายก่อนสองสองแสน
สองแสน อืมอืม
แล้วก็อยู่ไป ถ้า คนไหนอยู่แล้วทำประโยชน์ ร้อยดอกไม้บ้างเก็บพริกบ้าง
ฮะ
เก็บผลไม้บ้าง มาห่อมามัด มาใส่ถุงให้เราไปแจก
ฮะ
คนนั้นก็จะได้ส่วนลด
อ่า
แทนที่จะจ่ายเต็มห้าแสน
ครับหลวงพ่อ
จ่ายแค่สามแสนสี่แสน
ฮะฮะ
ก็อยู่ได้ตลอด
โหดีจังเลยฮะผมดูว่าโดยปกติแล้วคนที่จะเข้ามาอยู่แล้วก็ให้กับทางวัดเนี่ยคือสองแสนอย่างเงี้ยหลวงพ่อแต่จริงๆแล้วบ้านหลังมันมันมัน
ใช่ใช่ โอ้เป็นล้าน
ใช่ไงหลวงพ่อ
ทั้งที่ดินด้วย
ฮะ
ที่ดินไร่ละสิบล้านห้าล้านเงี้ย
ครับ
แต่รวมทั้งที่ดินด้วยก็เป็น หลังละล้านละล้าน
นั่นสิหลวงพ่อ
แต่เราเราเราคิดว่า เราทำเพื่อสงเคราะห์ด้วย
ครับหลวงพ่อ
เราจะไม่เอา แบบนักธุรกิจ
อืม
แหมพูดถึงนักธุรกิจเนี่ยเจ็บปวด
ทำไมหลวงพ่อ
ซื้อที่ดินราคาเป็นร้อยล้านเป็นห้าสิบล้าน บอกว่าจะมาช่วยเท่านั้นเท่านี้จะซ้ำซุ้มประตูสักสองแสนสามแสน
<laughs>
ไปไปมามา
อ่ะ
เบิกเงินไปหมด
เอา
ไม่ช่วยสักแสน ไม่ช่วยสักบาทหนึ่งจะว่าแสน
เอาแต่ก่อนหน้าบอกบอกหลวงพ่อ
เดี๋ยวนี้นะ เศรษฐีพูดอะไรนะ อย่าเพิ่งไว้ใจ ถ้าเป็นเศรษฐีใจบุญนะ
อยู่ว่าละ อ่าฮะ
ก็พอเชื่อได้
ครับหลวงพ่อ
แต่ถ้าเป็นประเภทเศรษฐีขูดเลือดหน้ารีด
อ่า
ขูดรีดหน้า หน้าเดือดหน้าเลือด
ครับครับหลวงพ่อ
พวกนี้จะ พูดแล้วเชื่อไม่ได้
ต้องเอาปัจจัยมาให้เห็นก่อน
ต้องยื่นหมูยื่นแมว
<laughs> ใช่ใช่หลวงพ่อ
เพราะพวกนี้ไม่ค่อยรักษาสัจจะ
ครับหลวงพ่ออืมเพราะว่าเดี๋ยวหลวงพ่อเนี่ยอ่ะไปจ้างกับเขาเรียกอะไรนายช่างอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้โหแล้ว
จ่ายหมดแล้ว
ตายแล้ว
เราจ่ายค่าแรงก็ไปหมดแล้ว
โอ้ตายแล้วอืม
หลังหนึ่งก็ค่าแรงเนี่ยไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นถึงแสน
ฮะ ครับหลวงพ่อ
แสนกว่าก็มี
เออ
แล้วมาปรับแต่งให้สวยงามนี่อีก อย่างน้อยก็ตอนหลังละสองหมื่น ปรับภูมิทัศน์
ฮะ
ให้สวยงาม
ครับหลวงพ่อ
หาดินหาอะไรมาใส่ มันไม่ใช่ทำง่ายๆนะ
ฮะ
ดินก็ต้องหามาปุ๋ยก็ต้องหามา
ครับ
ให้ต้นไม้งามไม่งั้นปลูกไปเหี่ยวๆแห้งๆ
จริง
อย่าปลูกดีกว่า
ครับหลวงพ่ออืมดูทำให้สวยงาม
ใช่
นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเออไม่ใช่ว่าเขามาจับจองแล้วเขาพอได้สองแสนพอได้ให้สองแสนเสร็จปุ๊บให้โฉนดไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะเดี๋ยวเข้าใจผิดนะ
ไม่ใช่ ไม่มีโฉนด
เออไม่มีนะ
เป็นที่ดินที่ดินของศาสนา
อ่าฮะ ครับเพราะผมคือว่าถ้าจบรุ่นนี้ก็คือจบ
จบ
อ่าไม่ใช่ว่าเออรุ่นต่อไป
ลูกหลานมาอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
อ่านอกจากว่าเออมาต่อก็จับจองกันต่อว่างั้นอย่างนี้ฮะหลวงพ่อไม่ใช่ว่าท่านจะมาอยู่แล้วก็มันเขาเรียกว่าอยู่ยาว
ใช่ แต่แม้บางคนใจถึงนะ
ฮะ
ใจถึงทั้งหมายว่าอยากจะอยู่
ฮะ
บอกจะให้ก้อนที่ห้าแสนเลย โอ้ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีเราจะได้สร้างเฟสที่สองต่อ
ฮะ
เพราะตอนนี้กำลังทำทาง
ฮะ
เพื่อจะทำเฟสสอง
เฟสสองก็คือห้าแสน
ใช่
อ่าขยับไปเรื่อย
ใช่ใช่
<laughs> ครับหลวงพ่อเออแล้วแล้วแล้วที่ห้าแสนเนี่ยเขาจะได้อะไรพิเศษอะไรนะหลวงพ่อหรือว่ากัน
ก็ การเป็นอยู่ดูแลเนี่ยสำคัญมาก
อืม
ผลไม้อะไรมีมาเยอะก็ให้เด็กนั่งรถไปแจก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 
อ่า
ถ้ามีอะไรเข้ามาเยอะ
ครับหลวงพ่อ
บางทีไปตลาดเนี่ยได้ของมาเยอะ
ฮะ
ก็ต้องให้เขาคนละโลสองโล
ครับ
ฟรี
นี่ <laughs> ไม่หลวงพ่อแล้วแล้วหลวงพ่อจะเริ่มที่จะให้คนมาจับจองมันยังไง
ปลายเดือนปลายเดือนกุมภานี้แน่นอนแล้ว
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ครับ
ตอนนี้ไฟน้ำเข้าเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับหลวงพ่อต้องอายุเท่าไหร่อะไรยังไงครับหลวงพ่อถึงจะ
ก็ต้องหกสิบอ่ะ
อืม
ห้าสิบหกสิบขึ้นไป
ครับหลวงพ่อ
คนหนุ่มสาวไม่รับไม่รับ
ไม่รับเอาหนุ่มสาวไม่รับ
ไม่รับ
โอ้ครับหลวงพ่อแต่ว่าถ้าหนุ่มสาวเนี่ยมาพร้อมกับแม่
เอาได้มาอยู่กับแม่
อย่างนี้ได้
มาอยู่เป็นเพื่อนแม่ไม่
มีเพื่อนแม่อย่างเงี้ยครับหลวงพ่ออย่างนี้เลยนะฮะ
มาคอยดูแลมามาเยี่ยมแม่ห้าคืนสิบคืนเดือนนึง
ครับ
อยู่ได้สบาย
นี่ไงฮะอ้าวนะฮะอย่าลืมนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าวันนี้จะโทรได้นะก็คือหลังสิ้นเดือนนี้ไปนะฮะค่อยมา
ตอนนี้มาต่อมาต่อกันนะดูแม้ยังนึกนะ
ฮะ
เราคิดช้าไป
เอา
ถ้าคิดซะเมื่อสามปีที่แล้ว ตอนนี้ได้สักห้าสิบหลัง
โอ้โห
ได้สบายเลย
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้ร้อยหลังอาตมาคิดว่าร้อยหลังก็ไม่พอต่อความต้องการของผู้สูงอายุระดับ วี ไอ พี นี่
อืมอืมอืม
เพราะว่าภูมิทัศน์ คืออยู่ในรมณียสถานนะ
ครับหลวงพ่ออืม
ไม่ใช่อยู่ที่ร้อนๆลม
แต่ตอนนี้ก็คือก็มีคนจับจองกันแล้ว
ๆโอ้ยมาติดต่อกันไม่หยุดเลย
บางส่วนแล้ว
ตอนนี้ติดต่อประมาณสี่ห้าสิบรายแล้วเพิ่งเราเพิ่งมีในสิบหลัง
อืม <laughs> ครับหลวงพ่อแต่ขณะเดียวเขาเข้ามาเข้ามาจับจองเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็บอกว่าอ้าวเดี๋ยวหลวงพ่อไปทำที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยแล้วเขารอเขาเขารอในอนาคตได้อย่างเงี้ยได้ไหม
อาตมาก็คงจะหยุดแค่ปีหกหกเก้า แต่นี้ปิดสวิตช์หมด
ปีหกเก้า
ปีหกเก้า
นี่ปีหกแปดแล้วหลวงพ่อ
เออปีเดียว
ปีปีปีหน้าก็
ปีหน้าปีเดียว
ก็คือก็คือเอ่อในโครงการทุกโครงการปิดแล้ว
เดี๋ยวนี้ตอนนี้นะห้างร้านบริษัทมานิมนต์เยอะ
ฮะ
ให้ไปเทศพนักงานห้าร้อยเจ็ดร้อยนะ
ครับ ครับหลวงพ่อ
ไม่ไป
หลวงพ่อไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
ครับหลวงพ่อ
ปิดสวิตช์รับนิมนต์ แต่ถ้ามาที่วัดเทศ
<laughs> ครับหลวงพ่อ
แต่ถ้าไปบิณฑบาตไป
อืมอืมครับหลวงพ่อ
บิณฑบาตด้วยแล้วก็ขอฟังเทศหน่อยหนึ่ง
ฮะ ฮะ
ยี่สิบนาทีสิบห้านาที ก็จะสงเคราะห์เขา
ครับหลวงพ่ออืมฮะเอาละฮะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลครับสำหรับในธรรมะสอนกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกำลังกันครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ครับไปแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ